นะครับปิดฉากลงแล้วนะครับสำหรับการซ้อมบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติที่ประเทศไทย และเกาหลีเป็นเจ้าภาพร่วมกันในวันนี้ ซึ่งเป็นการฝึกรับมือเหตุแผ่นดินไหว 8.9 ริกเตอร์ เป็นวันที่ 2 แล้วก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับก่อนที่จะมีพิธีปิดในวันพรุ่งนี้อย่างเป็นทางการ ติดตามไฮไลท์และก็สรุปภาพรวมการฝึกซ้อมครั้งนี้กับคุณ Dumrongrit Yodchalood รายงานจากจังหวัดเพชรบุรีครับ
พงศ์ครับแม้ว่าผ่านมาจนถึงวันสุดท้ายของการฝึกซ้อมแผนบรรเทาสาธารณภัยที่ 27 ประเทศนั้นเข้าร่วม แต่ว่าทุกประเทศก็ยังเต็มที่กับการซ้อมอยู่นะครับ โดยเฉพาะวันนี้ไฮไลท์อยู่ที่การซ้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากเหตุเรืออับปางกลางทะเลครับ ขั้นตอนช่วยเหลือผู้บาดเจ็บจากเหตุเรืออับปางกลางทะเล จะมีเรือเล็กคอยรับผู้ประสบภัยเข้ามาที่เรือหลวงอ่างทอง ซึ่งจอดห่างจากชายฝั่งประมาณ 7 ไมล์ทะเลลำเลียงผู้บาดเจ็บมาคัดกรองอาการที่ดาดฟ้าจอดเรือ หากปฐมพยาบาลก่อนได้ก็จะดำเนินการ แต่สำหรับผู้ที่มีอาการหนักนั้นก็จะเคลื่อนขึ้นมาที่ดาดฟ้าอากาศยาน ก่อนจะลำเลียงขึ้นเฮลิคอปเตอร์ครับ เหตุผลที่จำเป็นต้องจะขนส่ง ผู้บาดเจ็บที่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์นี้นะครับก็เนื่องจากว่าผู้บาดเจ็บบางคนนั้นไม่สามารถที่จะรับแรงกระเทือนเมื่อเอาลงเรือได้ ซึ่งเฮลิคอปเตอร์นี้มีความนิ่งมากกว่า แล้วก็สามารถขนส่งผู้บาดเจ็บไปถึงที่สถานที่รักษาได้เร็วกว่าครับ และเมื่อเดินทางมาถึงโรงพยาบาลสนามที่สาธารณรัฐเกาหลีที่ตั้งภายในค่ายพระราม 6 นะครับ โดยโรงพยาบาลสนามแห่งนี้จะมีหน่วยคัดกรองผู้ป่วย เพื่อเช็คประวัติการรักษา การแพ้ยา และมีเครื่องมือที่ทันสมัย และยารักษาโรคพร้อมทั้งทีมแพทย์ที่รอตรวจและรักษาจากหน่วยบรรเทาสาธารณภัยและทหารจากหลายประเทศ
ขาพร้อมครับขาพร้อมครับ
การฝึกการช่วยเหลือทางทะเลวันนี้ได้รับความร่วมมือจากกองบัญชาการกองทัพไทย โดยกองทัพเรือจัดกำลังพลหมู่เรือฝึก พร้อมกับเรือหลวงอ่างทอง เรือหลวงมันกลางเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำชุดปฏิบัติการพิเศษ EOD ชุดประดาน้ำพร้อมด้วยชุดแพทย์นะครับ สำหรับภาพรวมยังใช้สถานการณ์สมมุติเดิมอยู่นะครับก็คือเกิดแผ่นดินไหวกลางทะเล 8.9 ริกเตอร์ และทุกหน่วยก็เริ่มปฏิบัติการพร้อมกันอย่างเป็นระบบตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาเริ่มจากเมื่อมีสัญญาณเตือนภัยจะมีคำสั่งจากกองบัญชาการส่วนหน้า ซึ่งจะรับคำสั่งจากผู้นำประเทศ ให้ทุกหน่วยเตรียมพร้อมปฏิบัติการ รับมือกับเหตุ after shock ที่จะตามมาโดยในฐานเหตุภูเขาถล่มหน่วยปภ.ทั้งไทยและสากลต้องเข้าช่วยเหลือผู้ที่ติดใต้ซากโดยตรวจดูสภาพแวดล้อมและเสริมด้วยการใช้เฮลิคอปเตอร์บินค้นหาผู้บาดเจ็บ ระบุพิกัด ก่อนเข้าช่วยเหลือและลำเลียงด้วยรอกที่สร้างขึ้นชั่วคราวนำตัวออกมาปฐมพยาบาลรวมทั้งเหตุอาคารถล่มก็ใช้วิธีปฏิบัติการเดียวกันนี้นะครับ นอกจากนี้ฐานอื่นๆก็ดำเนินการไปพร้อมๆกันทั้งฐานปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บจากสารเคมีรั่วไหล การจัดระเบียบศูนย์พักพิงเพื่อความเป็นระเบียบในยามวิกฤตและสำหรับผู้ที่บาดเจ็บสาหัสหากเกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่จริงๆและโรงพยาบาลสนามไม่สามารถรักษาเนื่องจากอาการหนักเกินไปหรือรองรับไม่เพียงพอก็จะส่งไปรักษายังโรงพยาบาลหลักที่ใกล้เคียง ครับสรุปภาพรวมการฝึก 2 วันที่ผ่านมาถือว่า 27 ประเทศที่เข้าร่วม รวมทั้งเจ้าภาพทั้งไทยและเกาหลีนั้นก็ผ่านภารกิจนี้อย่างสมบูรณ์นะครับการฝึกแบบนี้จะเกิดขึ้นทุกๆ 2 ปีและในครั้งหน้าเราก็ต้องรอติดตามในปี 2015 ต่อไปครับคุณศศิพงศ์ครับ
ครับขอบคุณคุณ Dumrongrit นะครับ